เดี๋ยววันนี้จะพามากินร้านกาแฟสดที่ วิวสุดยอดมาก กินกาแฟในป่าสน ร้านนี้ชื่อว่า Phupha ป่าสน มีขายทั้งอาหารขายทั้ง coffee แต่ตอนนี้เราจะไปที่ ร้านขายกาแฟก่อน
จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยรักใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยนอนกอดกับใคร จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย คิดถึงใคร โว้โว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยกอดใครมาแล้ว จะบอกให้รู้ว่าฉันเคยจูบใครมาก่อน จะบอกให้รู้ว่าฉันเคย
อันนี้ป่ะครับ
ของคุณแอนนี่ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่ทัศน์พามา Phupha ป่าสนคาเฟ่ บรรยากาศดีมากเลย เรามีคาเฟ่อยู่ใต้ต้นสนน่ะ แล้วก็มีเต็นท์ชิลๆ ลมพัดอ่อนๆ เครื่องดื่มก็อร่อย ราคาก็ไม่แพงมาก สองแก้วนี้ร้อยร้อยยี่สิบ บรรยากาศดีดีเชียร์ เครื่องดื่มเป็นไงมั่ง ใช้ได้เนาะ เฉลี่ยแล้วแก้วหกสิบบาท ก็ไม่แพงเกินไปนะ บรรยากาศแบบสุดยอดกินขาดอะ เป็นไง เอ ที วี ขับในป่าสนได้ด้วยเหรอ
ได้ดิทำไมจะไม่ได้
โอ้ย รุ่นนี้ซื้อมากี่หมื่นเนี่ย
จับฉลากได้
โอ้ยจับฉลากได้อีกต่างหาก ไหน ออฟโรดเอา ไปเลย take off บึ้น บึ้นเดบึ้น <laughs> ลืมหยอดตังค์เปล่าสิบบาทอะ
เขาตั้งโชว์ไว้ แต่จริงๆแล้วมันใช้งานได้แหละ เดี๋ยวเขาโชว์ ร้านกาแฟเขาเอามาวางเป็นพ็อป